ก็วันนี้ มีสายข่าวรายงานมานะครับผมว่ามีคลองลอกใหม่เนี่ย หายไปไหนก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นแหละคิดว่าไม่กัดนะ เอ้ากัดครับแต่ช่อนแน่ๆครับ น่าจะตื่นหนีแล้วล่ะมันจะอุ้ยอุ้ย ไม่รู้ปลาอะไรนะ แต่ช่อนคงเป็นตัวเล็กแหละนั่นไงช่อนจริงด้วยครับกัดแล้ว กัดครับ ขอมุดๆนะ ครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลานะครับผมก็เจอกันกับน้าศาลอีกหนึ่งทริปนะช่วงนี้ห่างหายนะครับผม ก็ ไม่ค่อยมีผลงานนะหาหมายตกไม่ได้เลยนะแห้วนั่นแหละนะแห้วยาวๆนะครับผม ก็วันนี้ มีสายข่าวรายงานมานะครับผมว่ามีคลองลอกใหม่เนี่ยนะผมยืนอยู่ในคลองแล้วนะ ก็เมื่อกี้ลองเทสดูละ โดนน่าจะไซส์เกือบโลนะกัดแล้วก็วัดหลุดไปนะ ติดแล้วแต่หลุด ก็โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะอุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะผมจิ้มชื่อคลิปนะวันนี้ใช้ Big S 3.5 นิ้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยกันครับ คลองน้ำน้อยนะผม นะฝั่งนี้เพิ่งจะลอกไปเมื่อวานแหละนะแต่น้ำมันน้อยมันเลยใสเร็วนะเมื่อกี้โดนกัดมุมนี้ไปตัวใหญ่เลยนะ เห็นมันไล่ฮุบลูกปลาอยู่เลยตีใส่กัดเลยไม้เดียวรู้เรื่อง วันนี้ใช้ Big S 3.5 นิ้วนะครับผม เอา ไม้เลยก็ฟูซะเลย อะไรวะนะ อ๋อ น้ำในคลองมันน้อยมากเลยนะ ก็ เดินลงไปก็ลำบาก ชันจัง มีเสียงอะไรบุ๊บตรงเนี้ยนะ มองไม่ทันนะเห็นน้ำกระเพื่อมครับเสียงดังตุ๊บเลย น้ำน้อยขนาดนี้ก็ปลาอาจจะระแวงหน่อยนะ คิดว่านะ โอ้น่าจะเอาคันแข็งกว่านี้มานะเนี่ยแบบเนี้ย หายไปไหนก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นแหละคิดว่าไม่กัดนะ เอ้ากัดครับน้ำไหลลงตรงนี้ อยู่ด้วยนะ <laughs> ไม่ใหญ่หรอก โอ้โห วัดไม่ติดเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้คิดว่าปลาคายก่อนนะ เพราะวัดนี่ไม่รู้สึกว่าตึงเลยนะ มันจะกัดอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ เอ้ากัดอีก เอาไม่ติดว่ะ โอ้น่าจะเล็กจัดเลยนะเอาเหยื่อขาดเลย ยังขยับอยู่เลยครับ โอ้โหเหยื่อผ่านมาแล้วมึงกัด เอาใหม่สิ มันดูดนะครับ ลงไปยืนข้างล่างก็ไม่ได้เลยนะ ยืนอยู่ที่สูงแบบนี้ชอบวัดปลาไม่ติดนะ อ้าวดูดิ กัดอยู่เมื่อกี้ นี่ยังหาจังหวะไม่ได้ มีช่องให้กัดน้อยด้วยนะ กัดแล้วครับ เอาเลยอุ้ยหลุดโอ้ย คงหาจังหวะกัดอยู่นะ คือถ้าหน้าบล็อกแบบนี้ไม่มีตัวนี่ก็ วันหลังก็ไม่ต้องมาอีกแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่า ลอกไปวันสองวันแรกน้ำน้อยแบบนี้ปลาอาจจะมุดที่โคลนอาจจะยังระแวงอยู่นะเอ้ยกัดไว้ อาจจะมี เยอะกว่าที่เราคิดก็ได้นะ ส่งนานหน่อยครับตัวไม่ใหญ่นะ เรียบร้อยครับ เอาหลุดอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมตอนมันดิ้นไปมันเหมือนตัวใหญ่จังอะ โอ้ย เรากดตาเบ็ดมากไปหรือเปล่า โอ้ปลากัดหลายตัวแล้ววัดติดแล้วก็หลุดนะ ก็อย่างนี้ต้องโดนกบยางตัวเล็กๆแล้วแหละนะ 3-4 เซนอย่างเงี้ย 3.5 อย่างเงี้ยนะ
Okay.
ปลาตัวไม่ใหญ่ 3.5 4 เซนอย่างเงี้ยนะ ตัวเดียวหายเลย หายไปเลย อะไรวะ มีแค่นั้นไงปลา อุ้ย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  กัดไม่โดน กัดไม่โดนหรือตื่นก็ไม่รู้นะ แต่ช่อนแน่ๆครับ น่าจะตื่นหนีแล้วล่ะเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิดูมันกัดดิ โอ้โหหลายตัวแล้วนะ ตัวนี้ดึงเลยครับ นู่นข้างตะลิ่ง ไม่รู้ปลาอะไรนะ แต่ช่อนคงเป็นตัวเล็กแหละนั่นไงช่อนจริงด้วยครับกัดแล้ว เอาให้อยู่สักตัวเถอะ อยู่ครับตัวนี้
Okay.
เนี่ยนะไซส์ประมาณนี้ครับ ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะ โอเคร่อนแห้วครับผมกัดหลายตัวไซส์ประมาณนี้แหละนะไล่ๆกันหมดเลยครับ Big S 3.5 นิ้ว ตีแบบ no sinker นะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูอีกนะเผื่อโดนอีก นี่ครับเปิดกล้องมาปุ๊บเลย สาเหตุที่วัดไม่ค่อยติดผมน่าจะเป็นเพราะผมกดตัวเบ็ดลงมากเกินไปนะ อันนี้งัดตัวเบ็ดเปิดขึ้นอีกหน่อยหนึ่งครับเปิดองศาเบ็ดขึ้นอีกนิดหนึ่ง ตัวนี้ตื่นไว้ตัวมันจะตัวใหญ่เหรอ ดูจะกัดไหม มันตื่นเราซะแล้วครับ กัดครับ ชัดเจนมากนะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย อย่าหลุดนะตัวนี้สวยครับ โอ้โหตัวนี้ดันโลเลยนะ เจอหลุมมันแล้วนะ นี่ครับ <laughs> สองตัวติดๆเลย นึกว่าจะแห้วซะแล้วครับ 6-7 ขีดได้นะตัวนี้ สุดยอดครับหมายของโลก มิกแอดรวยไทยแลนด์ ปลากัดตั้ง 5-6 ตัวนะได้ปลา2 ตัว อ่อนที่พายเลย คือเราจะส่งยาวก็ไม่ได้นะครับ ปลามันกินมินๆนะก็ติดแล้วก็หลุดติดแล้วก็หลุดอย่างนั้นนะ ไฟหน้ามึงต้องเจอกบยางแล้วมั้งแบบนี้ ดัน ดันครับ ดันไม่เอาระแวงแล้วนะ น่าจะเป็นปลาตัวที่กัดเมื่อกี้นะผมคิดว่านะ เหมือนมันคายก่อนแล้วผมก็วัดนะ ขอมุดๆมา เฮ้ยหนักแน่นเร้าใจ อยู่ครับตัวนี้คุด ไซโลแน่นอนเลยครับตัวนี้ คุดครับ แน่นเลยคุดหรือติดอะไร โอ้ยมันกัดไม่โดนแล้วผมวัดติดครับ หูยังใหญ่ โอเคก็สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมปลากัด 6-7 ตัวนะได้ปลา2 ตัวนะก็ยังไงก็ไม่รู้นะอ่อนละมั้งนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม